น้ำจิ้มอร่อยไหม
ไม่อยู่
ใครทำ
เอาพวกนั่น
เออเอา
พี่เบนก็ด้วย
พี่เบนก็ด้วย <laughs> อิ่มแล้วบอก
ยังไม่อิ่ม
ยังไม่อิ่มแบ่งน้องด้วยพี่เบน พี่เบนมันอยู่ตรงนี้ เออเยี่ยมเยี่ยม
แค่อี
ลุงคุณไอ้ลุงคุณครับ
ขนมเขียว
อะไรนะ
ไอ้ลุงคุณ
อารมณ์พลอะไร
อาจารย์บอกว่าไอ้ลุงคุณ
อ๋อ เนื้อ
ไอ้ลุงคุณกินข้าว
แซ่บไหมเธอแม็ก
แซ่บ
นี่ตรงนี้นี่แกะก็แกะไม่หมดนี่ เนี่ย
กระบาล
นี่ไงกระบาลแกะให้แล้ว
ไหนกระบาลนี้ลองชิมกระบาลนี้